สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาเอ่อพามาอัปเดตนะคะ ต้นไม้นะคะ ก่อนที่จะย้ายบางส่วนนะคะ เข้าไปในโรงเรือนนะคะ โอ้มีมดดำด้วย โอเค เจ้าตัวนี้นะคะคือพลูงาช้างนะคะ เอ่อ มันอยู่ตรงนี้มายังไม่ครบปีนะคะ น่าจะหกเดือน อ่า ก็คือเอาลงดินไว้อย่างนี้นะคะ อืม ตอนนี้นะคะก็ถามว่าใหญ่เพิ่มขึ้นมาไหมก็ใหญ่ขึ้นเยอะนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะเนี่ยก็ใหญ่ขึ้นเยอะแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะอีกประมาณปี ปีนึงนะคะ ก็น่าจะได้ใหญ่เลยสำหรับไซส์นี้นะคะ ก็คือคงจะให้เขาอะค่ะ เกาะต้นนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือต้นปาล์มนะคะ ให้เขาอยู่ในต้นปาล์มออกไปไต่ไปเรื่อยๆ เราอาจจะตัดยอดตอนที่เออเขาโตหน่อยนะคะ อันนี้ในส่วนของพลูงาช้างนะคะ ใหญ่ขึ้นมากดูนะคะ อันนี้ประมาณหกเดือนประมาณนี้นะคะ ไม่เกินนี้หกเดือนได้ประมาณนี้นะคะ จากใบเล็กๆนะ เดี๋ยวพามาดูใบก่อนนะคะ ก็เขาน่าจะอยู่แถวนี้ นี่นี่นี่แถวนี้ค่ะ ได้มา ก็ตอนนั้นก็น่าจะกระถางละร้อยมั้งคะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็ใบเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย นะคะ แล้วเขาก็เริ่มไต่ มันก็จะมีช่วงที่แบบชะงักบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าเราก็ ก็แล้วแต่เขาให้เขาเกาะเกาะไปเองนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตอนนี้ล่าสุดก็ไซส์นี้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับพลูงาช้างนะคะหกเดือนค่ะ จากกระถางที่เราเคยซื้อ เออณตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบนะคะ กระถาง สี่ห้า นิ้ว สี่นิ้วนะคะ อยู่แปดสิบร้อยประมาณนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณหกเดือนนะคะอ่าใบเริ่มใหญ่ขึ้นประมาณนี้นะคะ เอาขึ้นหลักก็ได้ค่ะ แต่ว่าไฟไม่ได้สะดวกทำหลักก็เลยเอามาเกาะๆนะคะ อันนี้สำหรับพลูงาช้างนะคะ อี พี Primum นะคะ อ่า ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือเงินไหลมาด่างชมพูนะคะ ก็นี่เลย อ่าก็เอาเกาะไว้นะคะ มาสักพักแล้วน่าจะสองเดือนนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เงินไหลมาด่างชมพูเนี่ย มันก็จะสีสดประมาณ สามสี่ ใบนะคะ สีแบบสีแบบชมพูชมพูนะคะ อันนี้อาจจะแบบสีแบบเพี้ยนๆหน่อยนะคะ แต่เขาก็ชมพูประมาณสี่ใบนะคะ หลังจากนั้นก็จะเฟดเนี่ยค่ะ เฟด เฟดลงแบบนี้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ เอ่อ ตรงนี้จะอยู่ในแสง โดนแสงโดนแดดเช้านะคะ ประมาณแดดช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะสำหรับ เอ่อ เจ้าเงินไหลมาด่างชมพูนะคะ อ่า ส่วนตัวนี้ก็เป็นพวก ไวโอลินนะคะ แล้วก็พาไรโซนะคะ พาไรโซไฟแบ่งมาเป็น อันนี้น่าจะเป็นตอเลยค่ะ เป็นท่อนเล็กๆ เล็กๆ ตอนนี้ก็เป็นประมาณนี้ แต่จะมีส่วนหนึ่งอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นี่ก็คือพาไรโซที่เคยแบ่งขายค่ะ ตัดจนหมดแล้ว แล้วก็ปล่อยให้เขาขึ้นมาอีกรอบนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ ส่วนด้านบนก็เลี้ยงกับอาคาโคย่านะคะ เนี่ยค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นมอน ช่วงนี้ไฟโดนเนี้ยค่ะ เจ้ามดแดงอะค่ะ มดแบบมดมดมดก้นเปรี้ยวอะค่ะ บุกนะคะ ตอนนี้นะคะ โดนทั้งดูเบียแล้วก็ตัวนี้เลยนะคะ สองต้น แต่ก็ เอ่อยังไม่ได้จัดการน้อง ไม่รู้จะทำยังไงกับน้อง อาจจะเอาแป้งมาโรยไหม อันนี้ยังไม่รู้เลยนะคะ เดี๋ยวหาข้อมูลก่อน ไม่อยากใช้สารเคมีนะคะ อาจจะใช้อะไรนะที่เขาบอกน้ำส้มควันไม้อาจจะช่วยได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวลองหาข้อมูลก่อนนะคะ อ่า นี่นะคะ อันนี้คือพาไรโซที่เห็นกันบ่อยๆ แล้วตัดไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ไต่ขึ้นเหมือนกันนะคะ อ่า ส่วนตัวนี้คือสยามมอนนะคะ นี่ สยามมอนที่เพื่อนๆว่าคล้ายๆเอ่อภูปีกนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขาแปลงร่างแล้วเขาก็จะฉีกแบบนี้นะคะ นี่คือสยามมอนนะคะ ก็ไต่ต้นปาล์มไฟแล้วนะคะนั่น อันนี้พามาอัปเดตนะคะ ก็ชมๆไปนะคะ ช่วงช่วงเย็นนะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูพวก อ่ะ ตัวนี้อีก ตัวนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้เจอนะคะ ตัวนี้น่าจะชื่อ Philodendron Red Week หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ตอนที่ได้มาคือประมาณปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วได้มาประมาณสองใบนะคะ ข้อเล็กๆนะคะ สองใบน่าจะทิ้งไปแล้วใบประมาณนี้นะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ปีหนึ่งแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้ก็คือเรากว่าเขาจะแบบเอ่อแทงยอดใหม่ค่ะ ก็นานนะคะ เจ้าตัวนี้นะ เพราะว่าเพราะว่ามันมันพักตัวค่ะ มันชะงัก มันย้ายที่เดินทางมาไกลอย่างนี้ค่ะ ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ ตอนนั้นแม็กซิมัมแพงก็ได้ตัวนี้แหละค่ะ ปลอบประโลม <laughs> ปลอบประโลมใจนะคะ เนี่ยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ นี้ใบมันยาวมากนะ เราจะเอามือเทียบให้ดูยังไงอะนี่ ใบใหญ่มากนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ อ่า แล้วก็จะมีพินนาคนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นพินนาคนะคะ พินก็จะกว้างค่ะ ใบมันจะกว้างกว่าใบเลื่อยนะคะ จริงๆไฟชอบพินนะคะ เขาเขาจะดูอ้วนๆป้อมๆ น่ารักดีเนี่ยค่ะ นี่คือพินนาคนะ อีกตัวที่คล้ายกันก็คือใบเลื่อยนะคะ อ่า ใบเลื่อยก็จะแคบกว่านี้นะคะ พินก็จะป้อมๆนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเซอรี่ฮอนนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ นี่ พามาอัปเดตเขาก็ค่อยๆไต่ของเขาไปนะคะ พวกนี้อาจจะไฟอาจจะตัดยอดนะคะ แล้วเอาไปไต่ในโรงเรือนใหม่นะคะ ส่วนตอเขาก็ปล่อยให้ไปแบบนี้นะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ทั่วไป ใครที่เออเคยติดตามไฟ เออนานมากแล้วอะก็จะเห็นช่วงนี้มันค่อนข้างจะรกมาก ปัญหาของไฟตอนนี้คือไม้เยอะเกินไปค่ะ เยอะแล้ว ไม่สามารถที่จะดูแลเขาได้หมดนะคะ ตอนนี้ปัญหานะตอนนี้ก็เลยนั่นแหละค่ะ เลยทำโรงเรือนเพื่อจะให้เขาเออ ดูเราดูแลเขาได้ทั่วถึง อันนี้เมื่อก่อนจะเรียกว่าแองเจล่านะคะ เขาจะเรียกว่าฟิโลเดนดรอนแองเจล่าแต่ตอนนี้ไม่ใช่ฟิโลแล้วนะคะ จำชื่อไม่ได้แล้วเรียกว่าอะไรเนี่ยล่ะค่ะ <laughs> แต่เขาไม่ได้เป็นฟิโลแล้วนะคะเจ้าตัวนี้ ตัวนี้สวยมากนะคะ นี่หูชิดแบบหูเกยกันแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก อ่า พามาดูในส่วนของบ๊อบซี เนี่ยค่ะบ๊อบซี บ๊อบซีเดี๋ยวก็จะ ตัดยกยอดไปเหมือนกัน เพราะชอบบ๊อบซีนะคะ แต่อาจจะแบบเกะกะ ลงเรือนหน่อย แต่ก็ชอบแบบเป็นไม้ที่ชอบมากเลยบ๊อบซี บ๊อบซีก็ไต่นะคะ เขาก็จะเก้งก้างแบบนี้เลยเนี่ย เนี่ยค่ะบ๊อบซี เนี่ยนะคะ ส่วนนี้ก็คือ อี พี ค่ะ อ่า ล้มลุกคลุกคลานมาหลายรอบตอนฝนตกหนักๆก็ช้ำก็แบบใบเสียไปเยอะนะคะ เมื่อตอนที่พายุเข้าอะค่ะ ก็ใบเสียไปเยอะเลยนะคะ ก็ต้องมาเริ่มกันใหม่นะคะสำหรับ อี พี ด่างขาวนะคะ อ่า ส่วนตัวนี้ อ่า พวกนี้ก็จะเป็นพวกมรกต มรกตแดงนะคะ เจ้าตัวนี้ นะคะ ทั่วไปเลยนะคะ เนี่ยโหโตอย่างไวเลยนะคะ แม่ชอบ แม่ก็เลยมาไต่ตรงนี้นะคะ น่าจะหมดแล้วนะคะสำหรับส่วนตรงนี้ อ๋ออ๋อลืม เอ่อ ทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นซิงโกเนียมนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะ ตัวนี้จะคล้ายๆใบบุญแต่ไม่ใช่นะคะ เอ่อ ใบบุญเขาจะเป็นทรงรูปหัวใจแล้วก็กลมๆกว่าเนาะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ เอ่อ ไม่มีลายนะคะ เป็นซิงโกเนียมเหมือนกัน แล้วก็สวยมากนะเนี่ย ฟ้าชอบ ฟ้าก็เลยเอามาไต่ น้องขึ้นหลักแล้วนะคะ ก็คือขึ้นต้นไม้แล้วเรียบร้อย ส่วนนี้ก็คือภูจีบลายเมฆนะคะ นี่ นะ ก็ ตอนได้มาน่าจะสองใบนะคะ คือ เวลาเราได้ไม้มาตอนที่ราคามันสูงอะค่ะเพื่อนๆ ส่วนมากบางทีมันก็จะเป็นแบบ ตัดแล้วยังชำติดไม่ดี บางครั้งก็ อ้าใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นั่นแหละค่ะ อะไรนะ ไฟอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ ฟอลัม ฟอลัม อะไรสักอย่างนั่นแหละค่ะ ใช่เลย นั่นแหละค่ะ อ่า นี่คือภูจีบนะคะ ชอบมากนะคะ คือจริงๆอ่ะมันเป็นลายของเขาอยู่แล้วนะ นี่ เขามีดอกมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ ก็ ก็ปล่อยไป เพราะว่ามันไม่รู้จะไปผสมกับอะไร นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวเอาให้ดอกให้ดู นี่ นี่ค่ะ นี่ดอก นี่ดอกของภูจีบนะคะ ภูจีบลายเมฆนะ เขาเรียกแบบนี้นะ นี่ดอกเขาค่ะ นี่ เลี้ยงไปด้วยกันเลยนะคะ ประมาณนี้ พาชมค่ะ พาอัปเดต น้องนางก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรใดๆนะคะ อ่า อันนี้โห อันนั้นโดนแย่มากเลย อันนี้คือฟิโลใบองุ่นนะคะ เนี่ย นี่คือฟิโลใบองุ่นนะคะ เนี่ย คือถ้าเราไม่มีเวลาได้ดูนะคะ ดูสิคะเนี่ย นี่ บางทีตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีพวก เอ่อ มดเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นความเสียหายแบบนี้ไหม นี่คือมดอะค่ะ มดแดงอะค่ะ มดแดงที่เขาชอบมากินไข่มดแดงกันอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมดแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ มดตูดเปรี้ยวๆเนี่ย เออ เขาจะ เขาจะห่อใบไม้อะค่ะ ห่อใบไปทำรังอะค่ะ แล้วเนี่ยค่ะ ใบมันจะไหม้เสียหายแบบนี้เลย เนี่ย อย่างไอ้เนี่ยฟิโลใบองุ่นน่าจะเป็น เดี๋ยวฟ้าจะพาไปดูดูเบียนะคะ ดูเบียก็เป็นค่ะ เอาพาไปดูนะ ดูเบียก็โดนจ้า อ่า ดูเบียสวยๆอยู่ดีๆใช่ไหมคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ แปลงร่างสวยๆอยู่ดี เนี่ยนะคะ เห็นไหม ทุกคนจะเห็นปะ ใบนั้นใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ มันห่อลง นั่นนะคะ โดนมดนะคะ มดแดงตุดเปรี้ยวๆนี่แหละ เขาห่อทำรังนะคะ นั่นเลย นั่นละค่ะ ก็เสียดายเหมือนกัน แต่ดูเบียตัวนี้ว่าจะยกยอดนะคะ เอาไปเข้าโรงเรือนเพราะชอบ นะ คือได้เห็นเขาแปลงร่างมานะคะ ก็เลยแบบเออ ยังไงเขาก็ต้องไปอยู่กับเราในโรงเรือนนะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ อ่ะ ตัวนี้คือหูม้า หูม้าก็สวย ใครมีพื้นที่น่าจะเลี้ยงหูม้า เพราะว่าเดี๋ยวให้ดูนะ น้องจะแบบเนี่ยออกมาเหมือนบ๊อบซี่แหละ ดูก้านสิคะ โน้มออกมาเยอะเลยนะ เนี่ยคือหูม้านะคะ เม็กซิคานัมมั้ง ถ้าตัวนี้นะ นี่ค่ะ อันนี้คือหูม้านะคะ ใบยาวมากนะ ยาวเท่าแขนเนี่ย เกินแขนอีก ยาวมาก อันนี้หูม้านะคะ สวยนะคะ สวยมากๆทุกคน เนี่ย นี่หูม้านะ อ่า ในส่วนของซิงโกเนียมนะคะ ก็คือย้ายไปแล้ว แต่ว่าก็ยังอยู่เต็มก็งงเหมือนกันว่าย้ายยังไงถึงอยู่เต็ม นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นดงซิงโกเนียมอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีอะไร แอบแทรกมาด้วยนะคะ ก็จะมี เอ่อ จะเป็นพวก ออมชมพูซะเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็น เรด ที่เขาเรียกว่าเรดยามี่หรือเปล่าไม่แน่ใจเจ้าตัวนี้นะคะ แล้วเนี่ยน้องนางก็กองกองอยู่นี้กันนะคะ ก็ยังไม่ได้ย้ายเขานะคะ เดี๋ยวพจะย้าย ไอตัวนี้น่าจะเป็นพวกสตาร์ไลท์นะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ออมนาคเรดนะคะ แล้วก็พวกออมชมพูญี่ปุ่นน่าจะอยู่ข้างนอกนะคะ อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้ออมชมพูญี่ปุ่น นะคะ แล้วก็ <laughs> กวักพระพรหมเพิ่งได้มานะคะ กวักพระพรหมด่างเพิ่งได้มาแล้วแบบน้องงองแง แต่ตอนนี้น่าจะดีขึ้นนะคะ แต่น้องก็มีเบบีเยอะ ก็เอามารวมๆกันนะคะ ไม่ไม่ได้แบบแบ่งแยกนะคะ ว่าอะไรเป็นอะไรตรงไหนนะ หรือพันธุ์อะไรนะ ก็นั่นแหละค่ะ เอามารวมๆกัน มีสตอ สตอไอซ์ ที่เนี่ยมันไม่ค่อยสวย นี่คือสตอไอซ์ที่ไม่ค่อยจะแบบติดชมพูเลยอ่ะ ไม่สวยเลยอะค่ะ เสียดายเหมือนกันนะคะ ก็ทั่วไปประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของข้างใน เดี๋ยวพาเปิดดูข้างในแป๊บหนึ่ง นี่คือโรงอบนะคะ อ่า ตัวนี้คือ ภูระเบิดด่างนะคะ อ่า ช่วงนี้ถ้าถามว่าซื้ออะไรก็ซื้อพวกนี้ค่ะ มาเลยนะคะ เอ่อ มีทั้งหมดสิบ สิบเอ็ดใบมั้งคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตอนแรกคือมีเก้าใบนะคะ หนึ่งหลอด แต่มากางกับเราก็เนี่ยค่ะ อีกใบแล้ว ได้มาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ๋อ แล้วเราจะพามาดูน้องมิวนะคะ อ่า มิวนี้ซื้อมานานมากแล้วนะ เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน จนตอนนี้เขาเริ่มขึ้นหลักแล้วเดี๋ยวนะคะ แป๊บ อืม นี่ นิ้วซื้อมา น่าจะสองเดือนแล้วนะคะ แล้วเขาก็เนี่ยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นางก็เนี่ยเริ่มจะไต่หลักก็จะมีเนี่ยข้อยืดยาวมานะคะ ถามว่าเลี้ยงยังไงแสงตรงนี้น่าจะแสงแบบแค่ประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ น้องก็เลยอาจจะยืดสักนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็เนี่ยเกาะหลักแล้ว แม่ทำหลักให้นะคะ เพราะยังไม่มีเวลา แล้วที่สำคัญนี่น้องแตกตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ย นี่เห็นปะคะ แตกตรงตรงข้อน้อยๆเนี่ย แตกต้นใหม่หรือเปล่าเนี่ย นี่ เห็นปะคะ เนี่ย สวยมากนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยตัดชำค่ะ สีสวยนะ สวยดีนะคะ แล้วก็มี เอ่อ เรยีไอนะคะ แป๊บหนึ่งเป็นอันเล็ก เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ เรยีไอเป็นอันเล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบวาง วางแบบว่าเหมือนไหล่ของเขาไว้อะค่ะ นี่ ก็เนี่ยแหละค่ะ เต็มเลยนะคะ ส่วนนี้ไหลเหลืองก็ตัดชำนะคะ ไหลเหลือง ไหลขาวก็ ก็ไหลขาวพวกนี้เป็นไหลขาวฮอลแลนด์นะคะ ทุกคน เป็นไหลขาวฮอลแลนด์ แล้วก็เออ ถามว่า ในในความรู้สึกนะ เราว่าไหลขาวฮอลแลนด์อะชอบติดเขียวออกมาเยอะมากอะหลุดเขียวเยอะอะค่ะ แต่ใช่ว่าใบเขียวจะแบบว่าไม่กลับมาขาวนะ แต่ในความรู้สึกคือเราว่าไหลขาวที่แบบว่าปรับสภาพแล้วที่อยู่ไทยอะอืม ค่อนข้างที่จะด่างสวยกว่านะคะ แต่มันก็แล้วแต่นะ เราอาจจะใช้ปุ๋ยนู่นนี่นั่นใส่เข้าไปอาจจะ work นะคะ เนี่ยแหละ อันนี้คือไหลขาวฮอลแลนด์นะคะไฟเอาไปขายแบบที่มันเป็นเขียวอะค่ะ ขาวใบหนึ่งแล้วหลุดเขียวไฟเอาไปขายแบบไม่กี่บาทเองนะคะ สำหรับฮอลแลนด์ อันนี้คือลูพินัมนะคะทุกคน อันนี้คือลูพินัมใบที่มันมันเป็นเอ่อกำมะหยี่หัวใจอะค่ะ เวลาแปลงร่างเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเปรูนะ เปรูก็แปลงร่าง หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวพาไปดูนะคะ อันนี้สำหรับลูพินัมนะ แล้วก็มิว คือเนี่ยค่ะอย่างที่บอกต้นไม้มันมีหลายโซน แล้วมันก็ดูแลกันไม่ทั่วถึงก็เลยจำเป็นที่ต้องมีโรงเรือน จริงๆไม้ไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่ามันวางละเกะละกะเฉยๆ เดี๋ยวพาไปดูอีกส่วนที่หนึ่งนะคะ อาจจะแบบรกไปนิดนึงนะคะ ทุกคนอาจจะให้เห็นแบบความเรียว <laughs> อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่ อ่านี่นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูเปรู ทุกคนอาจจะเคยได้ยินฟิโลเปรูไม้แปลงร่างใช่ไหมคะ เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวเอาบอกนี้ก่อน อันนี้คือเอ่อ ตัวเงินไหลมา เอ่อใบแหลมเนี่ยนะคะ ตัวออมเพชรใบแหลมนะคะ นี่ออกมาเป็นแบบนี้ น้องแปะน้องจะแปลงร่างแล้วน่ารักมากเนี่ยค่ะ น้องสวยนะ มันจะแหลมๆแบบนี้นะคะ Silver Ash นะคะ เนี่ย โอ้สวยมาก สวยนะคะ น้องหูตูบมากเลยอ่ะ อ่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวจะพาไปดูใบกลมนะคะ แล้วก็เออดาวใต้เดี๋ยวพามาดูนะคะ ไม่รู้กระตุกไหมนะ อันนี้ดาวใต้นะคะ เนี่ย อันนี้คือดาวใต้นะคะ ส่วนอันนี้คือใบกลม เนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วส่วนนี้ก็คือใบแหลม นี่ น่ารัก ใครเป็นสาวกซิงโกเนียมต้องเก็บให้ครบนะคะ นี่เลยนะคะ อ่า ส่วนตัวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเออเปรูนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นไม้แปลงร่างนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูว่าแปลงร่างแบบไหนนะคะ โอ้ย ดูสิคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วน้องนางก็เหยียบ หืม คือศัตรูพืชโดยแท้ก็คือหมาเลย นี่ค่ะเปรู ทุกคน ทุกคนอาจจะเคยเห็นเปรูที่เป็นแบบนี้ นี่ไง นี่จำได้ไหมคะ ฟิโลเปรูไม้แปลงร่างอะค่ะ อ่า แปลงร่างยังไงอะให้ดูนะ แปลงร่างแบบนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ย ก็เหมือนรูพี่น้ำเลย แต่คนละสี สีแบบสีเขียวอ่อน สีเขียวเลมอนเลยแบบนี้นะคะ นี่ ให้ดูให้ดูแบบนี้อะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เอ่อไฟซื้อมาจากพี่จุ๋มนะคะ พี่จุ๋มโกนะคะ ทุกคนถ้าใครอยู่พัทยาชนนะคะ สามารถไปช้อปปิ้งกับพี่จุ๋มได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูพินัมแปลงร่างแล้ว หรือว่าเปรูแปลงร่างแล้วนะคะ พี่จุ๋มมีนะคะ พี่จุ๋มโกนะคะ ไฟเคยทำคลิปพี่จุ๋มแล้วนะคะ อ่า พี่จุ๋มอยู่พัทยานะคะ ขายที่เอ่อตลาด ตลาดอะไรนะ ตลาด เมืองจำลองนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ พี่จุ๋มโกไปช้อปปิ้งได้เลยนะคะ บอกว่าอยากได้ฟิโลเปรูแปลงร่างหรือว่าลูพินัมแปลงร่างพี่จุ๋มมีหมดเลยนะคะ โอเค ดูสิคะ เนี่ยไม่กระโดดนะคะมันเหยียบนะคะ ดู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 เห็นไหม ดูศัตรูพืช ก็คือหมาค่ะทุกคน โอ้ย โอเค น่าจะหมดแล้วนะคะสำหรับในส่วนพวกนี้นะคะอ้อมีฝั่งนู้นอีก อันนี้ซื้อมาเป็นเป็นแบบเขาขุดสดนะคะ มันคืออะไรนะ บัวอเมซอนด่างอะไรสักอย่างอะนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็ซื้อมาแล้วก็มาชำชำไว้ก็ออกต้นเล็กๆ เวลามันออกมาแบบนี้เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นต้นนะคะ เนี่ย เนี่ย แช่น้ำเลี้ยงแบบบัวไปนะคะ ประมาณนี้ ส่วนนี้คือผักหนามบราซิลนะคะ เนี่ย อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะเอามาเลี้ยงเลี้ยงน้ำ อันนี้น่าจะไม่ค่อยชอบแดดนะคะ น้องใบเรียวๆนี้ น้องกระต่ายนี้น่าจะไม่ชอบแดดนะคะ แต่ว่าเป็นอารมณ์แบบพวกผักหนามเหมือนกัน นะ เดี๋ยวพามาดูในโซนโซนของตัวพวกนี้บ้างนะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นพวก Painted Lady นะคะ Paint Lady มั้ง อ่า เนี่ยนะคะ ใช่ เห็นใช่ไหมคะ คือตัวนั้นชื่อมารวยเป็นหมาหมาที่ลูกรักมากแล้วมันอ้วนมากนะคะ แล้วมันกระโดดไม่ได้นะคะ มันจะเหยียบเลยอะ่ะ เสียหายเยอะ <laughs> เยอะค่ะ อันนี้จินนี่นะคะ พวกนี้คือจินนี่นะคะ แล้วอันนี้ก็เซบูนะคะ เซบูบลูนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วอีกด้านก็จะเป็น เอ่อ อีพีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอา อี พี ให้ดู นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมี อี พี นะคะ เดี๋ยวค่อยดูนะคะ เดี๋ยวมามันก็จะเหยียบอีก สภาพแบบ อ่า แล้วต่อไปพวกนี้ อ่า อันนี้ค่ะใบเลื่อย เมื่อกี้ตอนแรกพาไปดูพินนาคใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ พินนาคมันจะอ้วนๆใช่ไหมคะ ส่วนใบเลื่อยค่ะจะเรียวๆ เนี่ยค่ะ อ่า เลือกเอาค่ะ อันนี้ใบเลื่อยสีทองค่ะ นะคะ อ่าอ่าอ่าแล้วมีอีกตัวเดี๋ยวพาไปดูชอบมาก ทุกคนตัวนี้มันคือหน้าวัวนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูนะ ตอนนี้เขากำลังเกาะต้นไม้แล้ว นี่เห็นไหมคะ รากเกาะหมดแล้ว นี่คือหน้าวัวนะคะ หน้าวัวใบมะละกอน่าจะนะคะ ถ้าชื่อไม่ผิดนะ เกาะต้นไม้ปานกับแบบฟิโลเลยนะคะ จะเป็นหน้าวัวนะ อันนี้ก็ก้านส้มนะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นรวยซับ คือตรงเนี้ย มันค่อนข้างที่จะเป็นอันเก่าเลยนะคะ อ๋อ อันนี้หน้าวัวไปกัญชา ทุกคน นี่คือหน้าวัวไปกัญชานะ น่ารักนะ ถ้าใคร ถ้าใครไปเจอแล้วราคาโอเค เพราะว่ามัน มัน มันไม่ได้แพงนะคะ แต่เขาน่ารักอะ่ะ เออ อันนี้หน้าวัวไปกัญชานะคะ สวยมาก นี่ เห็นไหมคะ อ่า นี่พาชมต้นไม้นะคะ อ่า พวกนี้ก็จะเป็นคล้านะคะ คล้า นี่คล้าใบตองนะคะ เอ่อ ไม่ค่อยโดนแสงนะคะ ตรงนี้น้องแฮปปี้ดีนะคะ ไม่มีเน่าไม่มีอะไรก็ไม่ค่อยรดน้ำสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยโดนแสงคือชื้นได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ชื้นแต่ไม่ได้แฉะนะคะ ประมาณนี้ พวกนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ พวก เอ่อ พลูราชินีหินอ่อนนะคะ อันนี้ขายไปแล้วนะล็อตหนึ่ง ขายแบบยกกระถางไปนะคะ น้องอยากได้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็พลูงาช้างนะคะ แล้วนี่ก็แอปเปิลนะคะ ประมาณนี้เพิ่งเอาขึ้นหลักนะคะ อ่า ส่วนเจ้าตัวนี้คือสยามมอนนะคะ ที่บอกถ้าเวลาไม่ฉีกอะค่ะ ถ้ายังไม่แปลงร่างใบจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะสำหรับสยามมอนนะคะ เป็นแบบนี้ก็ต้องเลี้ยงสักพักอะค่ะ ถึงจะฉีก โอเค น่าจะหมดแล้วพามาชมนะคะ ไม้ทั่วไปที่มี เดี๋ยวถ้าโรงเรือนเสร็จนะคะ จะพา ไปชมในฝั่งของโรงเรือนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เสร็จ มันรกระเกะระกะมากนะคะ ประมาณนี้อ๋อตัวนี้ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเสน่ห์จันทร์จากพวกอินโดหรือมาเลหรืออะไรสักอย่างนะคะ คือเป็นเสน่ห์จันทร์ที่มีขน เดี๋ยวนะ ให้ดู คือก้านเขาอะค่ะจะมีขน เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นอะเดี๋ยวยังไงพระจะมาทำเป็นคลิปแล้วก็ขึ้นรูปภาพให้นะคะ คือเขาจะเป็นขน ก้านเขาจะเป็นขนหมดเลยนะคะ เป็นเสน่ห์จันทร์นะคะสำหรับตัวนี้ หายากเหมือนกันเนอะ ตัวนี้ค่ะ โอเค น่าจะหมดแล้วนะคะ ประมาณนี้ทั่วๆไป โอ้ไม่ชัดอีกอะพวกทอท่งทอถ้ำนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้น้องมิกกี้เมาส์ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จับขึ้นหลักเหมือนกันนะมันมีคล้ายๆกันสองแบบ อันนี้ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละ นี่เป็นก้านแบนนะคะ อันนี้เป็นก้านกลม อันนี้เป็นก้านกลมนะคะ ประมาณนี้ นี่ น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ชอบไม้ด่าง อุ้ย ไม่นะคะ ดูสิ นี่ก็เขียวปึ๊ดเลยนะคะ <laughs> นี่ก็เขียวเยอะเลยนะคะ เนี่ย ไม่ไม่ค่อยได้ชอบ อืม ก็ไม้ด่างก็ซื้อนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นไม้ที่มัน มีสีสันมากกว่าเนอะกับไม้ถ้าเป็นไม้เขียวจะเป็นไม้เขียวที่แบบลักษณะแบบสวยๆอะค่ะ ไม่เป็นแบบอะอย่างอย่างเงี้ย มันก็จะดูเป็นใบไม้ใช่ไหมคะ แต่เราก็เลือกไม้ที่แบบเนี้ยค่ะ มันลักษณะทรงน่ารักน่ารักเก๋ๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยดูสิ ทรงแบบเนี้ย น่ารัก ก็จะสวยดีนะคะ ประมาณนี้ นี่ก็ทอถ้ำนะคะ ตอนนี้มีทั้งสองสองอันแล้ว ก็อันนี้ทรงแบบใบเล็กนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ ใบใหญ่อยู่ไหนนะ ใบใหญ่หาไม่เจอแล้ว อันนี้เป็นทรงใบเล็กนะคะ ใบแคบ แล้วก็จะมีใบกว้างนะคะ มีสองทรงแล้วนะคะอ๋ออันนี้อันนี้แฟตบอยค่ะ นี่แฟตบอยนะคะ นี่เศรษฐีก้านป่องนะคะแฟตบอย <laughs> โอเค น่าจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปดูในส่วนของโรงเรือนใหม่ ซึ่งมันไม่เชิงว่าโรงเรือนใหม่หรอกค่ะ คือจะเอาพวกเนี้ยที่เห็นเห็นอยู่บางส่วนอะไปเข้าไปเก็บไว้ตรงนั้นนะคะ เพราะมันจะดูแลง่าย เพราะเราจะติดระบบนงระบบน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ มันก็จะง่ายนะคะ เพราะว่าพอมันเยอะมันก็คุมพวกโรคกับแมลงยากมาก แล้วหมาด้วย <laughs> ที่เห็นนะคะ หมาเห็นไหมคะ <laughs> หมาเหยียบ <laughs> โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่เข้าไปดู อ้อ เดี๋ยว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 พามาดูมอนก่อนนะคะ มอนบ้านๆของเรานี่แหละทุกคน เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นี่นี่ใบใหญ่เบ้อเร่อเทอได้อย่างนั้นเลยนะคะ นั่นน่ะ อืม มอนนะคะ ส่วนนั้นบนเป็น อี พี ด่างเหลืองนะคะ เป็นเบอร์สองนะ ไม่ใช่เบอร์หนึ่งนะคะ นั้น อี พี ด่างเหลืองนะคะ โอเค ใครชอบซิงโกเนียมนะ เราว่าไปหาซื้อตัวนี้สวยมากเลย แล้วเนี่ยเราจะเอาไป เอ่อ เพื่อจะเอาไปวางเป็นกองซิงโกเนียมนะคะ ในโรงเรือนใหม่อ่ะ เนี่ยจะเอาเจ้าตัวนี้ค่ะ วางเป็นพุ่มเลย เฟ้ยชอบสวย ตอนแรกว่าชอบใบกลมกับดาวใต้แล้วพอมาเจอตัวนี้คือสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้คือเงินไหล เออ เอ้ย ตัวนี้คือออมเพชรใบแหลมนะคะ ถ้าจะไป search ในคนรักซิงโกเนียมนะคะ ที่คุณฝนเป็นแอดมินอยู่นะ อ่า เอ่อ ฝนฟินไฟนะคะ อ่า ก็เข้าไปในกลุ่มคนรักซิงโกเนียมนะคะ ก็จะมีแอดมินต่างๆคอยตอบนะคะ แล้วก็สามารถโพสต์ถามหารัก เออ ต้นซิงโกเนียมได้นะคะ ว่าชอบต้นไหนอะไรยังไงนะคะ แต่แนะนำเลยเจ้าตัวนี้สวยมาก คือถ้ายังไม่แปลงร่างอ่ะเขาก็สวยเห็นปะคะ แต่พอแปลงร่างก็น่ารักไปอีกแบบ น่ารักค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน หวังว่าจะมีความสุขนะคะ ในช่วงปีใหม่นะคะ ในการดูแลต้นไม้นะคะ หรือก็กลับบ้านเดินทางก็ปลอดภัยนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ โอ้ย <laughs> มันสั่นนิดนึงนะคะ ขอโทษที สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ